โอ้โหยำหูหมูกับยำหนังของครัวคุณพิงเปรี้ยวเปรี้ยวเผ็ดเผ็ดอร่อยมากแซ่บมากอร่อยจนถึงผมร้องไห้เลยอ่ะในเซ็ตก็มีน้ำยำกับเครื่องยำมาให้ด้วยนะ อันนี้หูหมู แล้วอันนี้ก็แหนม ว้าว หนังหมูแบบโอ้โหให้เยอะ โอ้โห แซ่บแน่นอนราดให้ทั่วไปเลย แล้วก็ใส่ขิง แล้วก็ถั่วที่สองก็ต้องใส่ผมขอต้มหอมด้วยนะครับทุกคน ใส่พริกแบบจุกๆว้าว โอ้โหยำในวันนี้น่ากินมากทุกคน กินหูหมูก่อนดีกว่า ว้าว น้ำยำแซ่บมากนะครับทุกคนแล้วก็หูหมูก็แบบกรุบกรุบ ว้าวหูหมูอร่อยมาก นี่นะครับทุกคนยำอ่ะต้องเป็นอย่างนี้แหละยำที่ถูกต้องทุกคน แล้วก็มีขิงใช่ไหมครับขิงก็เป็นไม่กวนรสชาตินะมันเข้ากัน กรุบมาก ทุกคนแหนมก็แบบ หนังหมูแบบจุกๆ ดูหนังหมูแบบดึงดังนะครับทุกคน แบบเขียวแบบกรุบกรุบมาก โอ้ยเผ็ด ถ้าเพื่อนมาใช่ไหมครับทุกคนสั่งให้เพื่อนกินอ่ะชอบแน่นอนแล้วก็กล่องเนื้อแบบให้เยอะนะครับทุกคนสองกล่องนี่ยังกินได้แบบสามสี่คนได้เลยนะ กับหูหมูด้วย ว้าแหนมครัวคุณพิงอร่อยมากทุกคน